ภายในร่มรื่นมากครับ ผมมีเวลาที่นี่ไม่มากครับ เพราะว่าต้องเผื่อเวลากลับบ้านด้วยฮะ อยู่ไกลฮะ ค่อนข้างไกลครับ สถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะฮะ แต่ว่ามีเวลาน้อยครับ มีเวลาน้อย เดินทางต้องเดินทาง เอ่อ กลับก่อนมืดฮะ มีสวนรุกขชาติต้นไม้สูงครับ ยังอนุรักษ์พุ่มไม้สูงๆไว้ฮะ เย็นตาเย็นใจฮะ อันนี้สิงเงินสิงทองครับ ก็เก็บบรรยากาศโดยรวมๆนะครับ ศาลาเป็นยังศาลา เอ่อ ใกล้ๆนี่ก็เป็นศาลาชั้นเดียวครับ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ เพราะว่าศาลาไหนที่มีกรงเหล็กล้อมรอบศาลาส่วนใหญ่ผมจะไม่ลงนะ เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมชาติครับ อันนี้ก็เป็นช้าง พระอินทร์ทรงช้างสามเศียรครับ ถ่ายย้อนแสงนะครับ ก็เป็นการทัวร์แบบ แบ็คแพ็คทัวร์นะฮะ ไม่ได้เอา เอ่อ สิ่งของจำเป็นติดตัวไปมากอะครับ คือไปเช้าเย็นกลับนะครับ นี่กับบริเวณกำแพงด้านหน้าจะติดกับถนนใหญ่ฮะ ถนนแปดเลนอย่างดีเลยฮะ แล้วก็นี่เป็นภาพด้านหน้าฮะ เมื่อเรามองจากด้านประตูวัดเข้า เข้า เข้าไปในภายในวัด ท่าทองครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ